กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศ พี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง บ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงก็มาอยู่วัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งไฟโซล่าเซลล์ที่บ่าวเตียงอันน่ะซื้อมาอัน 10 หลอดตั้งแต่ก่อนแหละ แล้วก็มีของเอื้อยบุญ บ้านนานำแน่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งขึ้นใส่เสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสียงก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ ยังแหบๆ อยู่ ยังบ่เซาอยู่พี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ มื้อนี้ก็บ่าวเตียงสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพราะว่าที่บ่าวเตียงซื้อมาแต่ก่อนหั้นแหละพี่น้องเอ้ย หลายมื้อก่อนหั้นแหละเนาะ ไฟโซล่าเซลล์พี่น้องเอ้ย ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนาะ ให้ทางน้องชายบ่าวเตียงและน้องลูกเอื้อยลูกน้องแหละ เพิ่นพอเฮ็ดเป็นเพิ่นเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเรียบร้อยเนาะ กลางคืนก็ฮุ่งนะพี่น้องเอ้ย พี้ <coughs> เริ่มต้นตั้งแต่อยู่พี้แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือหอกองเฮาก็ยังบ่สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ ก็ยังงบประมาณก็ยังขาดหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ยังค้างตึงยิงอยู่นี่แหละ นี่ก็คือหลอดที่ 2 เริ่มต้นแต่อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ กลางคืนมาก็ฮุ่งสว่างไสวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ริมถนนหนทางนี่เนาะ โอ้ เพิ่นก็ดีใจหลาย เฮียพ่อก็ แต่ก่อนก็บ่ค่อยมีนะพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เนาะบ้านเฮา ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ที่ฝากเงินมาให้บ่าวเตียงซื้อเนาะ อันนี้เสานี่ก็เป็นเสาเหล็กพี่น้องเอ้ย อย่างดี ทาสีเอาเนาะพี่น้องเนาะ พู้นแหละ อันนี้ดอกที่ 4 เพราะว่าเสาหนึ่งมันมีสองดอกพี่น้องเอ้ย เสาที่ 4 อันดอกที่ 4 อันนี้ก็ดอกที่ 6 ตัวนี้พี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็สว่างไสวเบิดพี่น้องเอ้ย คือกันเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือทางเข้าพี่น้องเอ้ย ประตูทางเข้าวัดบ้านบ่าวเตียงนี่แหละ นี่ อันนี้ก็คือ 8 ดอกที่ 8 นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเสาหนึ่งมันมีสองดอกเด้อพี่น้องเอ้ย โต แดดแฮงขนาดเนาะมื้อนี้เนาะ แล้วก็ 10 ตัวนี้พี่น้องเอ้ย สิมี 10 ดอกนี้ แล้วก็เดี๋ยวบ่าวเตียงสิพาย่างเบิ่งเนาะ นี่ก็คือเสาโทรโข่งที่บ่าวเตียงเอามาเงินมาถวายแต่ก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย รอบก่อน ตั้งแต่ปีก่อนพู้นแหละเนาะ เพิ่นก็ได้มาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่โทรโข่งเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ประกาศดังจับๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ดอกที่ 12 เสาหนึ่งมีสองดอกพี่น้องเอ้ย เนาะ แล้วก็อยู่พุ้น 14 เสา 14 พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ แล้วก็อยู่พุ้น 16 ตัวนี้ 14 ตัวนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเตียงสิพาเบิ่งให้มันสุดเลยเนาะ 16 ตัวนี้พี่น้องเอ้ย นี่คือทางหลังแล้ว เริ่มมาทางหลังแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็ 16 เป็นไฟ 200 วัตต์พี่น้องเอ้ย ความแฮงของมันเนาะ ราคาก็ประมาณ 1,000 กว่าบาท เป็นเงินกีบเฮานี่ 650,000 กีบเนาะ เป็นเงินไทยก็ประมาณ อยู่ประมาณ 1,500 คร่าวๆ พี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ได้ 16 ดอกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวบ่าวเตียงก็สิพามาเบิ่งฮอบเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้อยู่สุดท้ายพี่น้อง ตัวนี้เนาะ นี่ก็สุดท้ายพี่น้องเอ้ย ดอกที่ 18 ทั้งเบิดนะ 18 ดอกเนาะ โอ้โต ยังบ่ฮอบอยู่พี่น้องเอ้ย 18 ดอกกันเนาะ นี่ก็ขยะเพิ่นเฮ็ดบุญหว่างหนึ่ง เพิ่นทันได้มาจูดเนาะ แล้วเพิ่นก็สิไปเผาถิ่มเบิดพี่น้องเอ้ย ข้างในนี่ก็สะอาดสะอ้าง เดิ่นวัดก็เพิ่นลาดคอนกรีตเกือบทั้งเบิดแหละพี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่เล็กน้อยๆ เนี่ยเนาะ แล้วก็ยังวางนี่พี่น้องเอ้ย ยังระหว่างแถวนี้ พุ้น พุ้นยังอีกประมาณ บ่าวเตียงคิดว่ายังประมาณหกเจ็ดดอก ประมาณเจ็ดแปดดอกนี่แหละ ก็คือฮอบวัดเลยบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดอยากซอยเข้ามาอีกก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ดอกหนึ่งก็ 65,000 กีบ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่รวมเสาเนาะ เสาก็ประมาณ 200,000 กีบ พี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดอยากช่วยทำบุญเกี่ยวกับวัดกับวาก็ได้เนาะ อันนี้ก็เพิ่นก็เทไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เทคอนกรีตไปเรื่อยๆ ยังบ่จบบ่สิ้นอยู่ เพราะว่าจนกว่ามันสิทั่วพุ้นแหละ และก็นี่ก็ยังอีก หอกองนี่ก็เนาะ ยังขาดงบประมาณอีกประมาณ 200,000 กว่าบาทว่าซั่น ทางยาพ่อเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือว่าคืบหน้าได้หลายเติบแล้ว ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ได้ชดได้ซอยเข้ามาพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า ໄດ້ຄືບໜ້າພໍສົມຄວນ. ຫວັງວ່າປີໜ້າຄົງຊິແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາໃຈຊ່ອຍນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍສັ່ງແຮ່ສັ່ງຊາຍ ສັ່ງຫີນມາລໍຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ຍັງແຕ່ວ່າຂາດງົບຈ້າງຊ່າງເພິ່ນກໍລຸຍຕໍ່ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍບ່າວຕຽງໄດ້ມາຣີວິວໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ຫຼອດໄຟ ຫຼືວ່າໄຟໂຊລາເຊວທີ່ບ່າວຕຽງເອົາມາຖວາຍເນາະ. ທາງເອື້ອຍບຸນກໍເອົາມາຖວາຍຫັ້ນແຫຼະ ຂອງບ່າວຕຽງ 10 ດອກ ທາງເອື້ອຍບຸນນະ 18 ດອກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍເປັນ ຂໍໂທດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອງປ້າບຸນ ຫຼືວ່າເອື້ອຍບຸນບ້ານນາຫັ້ນ 8 ດອກເນາະ ເປັນ 18 ດອກ ລວມທັງຂອງບ່າວຕຽງ 10 ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍເສົານີ້ຕ່າງຫາກອີກ ເສົານີ້ມີຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ ໃຈບຸນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຝາກ <coughs> ເງິນມາຊື້ຕ່າງຫາກອີກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເສົາໜຶ່ງກະປະມານ 200,000 ກີບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານນີ້. ເສົາເຫຼັກຢ່າງດີເນາະ ທົນທານ ແໜ້ນໜາຖາວອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ສຽງກໍບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດໃນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ເຊົາ ເປັນຫວັດຢູ່ພີ່ນ້ອງ 3-4 ມື້ແລ້ວແຫຼະເນາະ. ແຕ່ກະບໍ່ໄດ້ປວດຫົວປວດຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າໄຄນີ້ແລ້ວປວດຫົວກະເນາະ ມີແຕ່ວ່າມັນສຽງບໍ່ຊັດຊື່ໆ ກະພໍໄປໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະກະບໍລິເວນຮອບວັດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນັ້ນກໍຄືເສົາໂທລະໂຄ່ງ ນີ້ ບໍ່ຫຼາຍຮອບກ່ອນ ຕັ້ງແຕ່ກ່ອນພຸ້ນແຫຼະ 16 ລ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະເພາະແຕ່ເສົາຊື່ເນາະ ເພິ່ນເຮັດໃຫ້ເສົາ. ແລ້ວກໍໂທລະໂຄ່ງນີ້ຊື້ມາໃສ່ເອງກໍຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວນີ້ ໂອ້ ກະປ້ຳຢູ່ເນາະ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ ເກົ້າອັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປະກາດບໍ່ໄດ້ນີ້ ໝູເຫັດເປັດໄກ່ແຕກກັບໂຄບແຖວນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືວ່າຄວນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮືອນບ່າວຕຽງກໍຢູ່ໃກ້ວັດຊ້ຳ ເອົາບໍ່ໄດ້ນີ້ຈົນສະດຸ້ງຕື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປ ຊະ ບ່າວຕຽງກະຊິຂໍຕົວອອກເດີນທາງກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດນີ້ກະໄປວຽກໄປຖ່າຍຄລິບຕໍ່ພຸ້ນແຫຼະເນາະ ມີໂອກາດກະມາຣີວິວໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍວ່າ ເພາະວ່າ FC ຫຼືວ່າຜູ້ໃຫຍ່ຜູ້ເພິ່ນຝາກເງິນມາໃຫ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍຢາກເຫັນເນາະວ່າໄປຖວາຍແລ້ວນີ້ໃຊ້ຈິງບໍ່ ຕິດຕັ້ງຈິງບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍຢາກເຫັນເນາະ ບ່າວຕຽງກໍ <coughs> ເອົາມາຣີວິວໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງແລ້ວເນາະ ຮຽບຮ້ອຍ. ກາງຄືນ ມື້ໜ້າບ່າວຕຽງຊິຣີວິວກາງຄືນໃຫ້ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ວ່າມັນຮຸ່ງສ່ຳໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍເອົາກາງເວັນໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວມື້ໜ້າບ່າວຕຽງຊິຣີວິວກາງຄືນໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ວ່າມັນຮຸ່ງຫຼືບໍ່ຮຸ່ງ ກະຮຸ່ງຢູ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຊາວບ້ານຊາວຊ່ອງເພິ່ນກະຖືວ່າເຫັນດີນຳຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຢູ່ແຄມທາງເນາະ ທາງບ້ານນອກບ້ານນາເຮົານີ້ แฮงมืดนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าส่วนหลายนี่ มันบ่ค่อยมีเฮือนคนติดกันปานใด มันก็มืด คนมาแต่ไฮ่แต่นากะ เพิ่นกะบางคนกะย้านพี่น้องเอ้ย ว่ามันดึกๆ ดื่นๆ นี่ก็เป็นตาย้านอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มันฮิมวัดฮิมวาก็คือว่าฮู้ๆ กันแหละพี่น้องเอ้ย บางคนก็ย้าน เพราะว่าบางคนวันพระวันศีลก็ว่าย้านผีพงผีเปรตอิหยังก็แล้วแต่สิว่ากันต่างๆ นานานะพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ไคแน่แล้ว มีฟืนมีไฟเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าสะดวกสบายขึ้น แต่ว่ายังบ่ฮอบพี่น้องเอ้ย อีกประมาณ บ่าวเตียงคิดว่าประมาณหกดอกนี่แหละ หกดอกหาเจ็ดดอกนี่แหละ ฮอบเลยเนาะพี่น้องเนาะ ฮอบวัดเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย มันก็สิหุ่งสว่างไสวเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย เสาหนึ่งมีสองดอก ก็คักๆ เนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ชดได้ช่วย ขอให้ทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อ พ่อแม่ให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า สาธุเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอกล่าวคำว่า สำบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ